นี่คือความรักที่แสนบริสุทธิ์ เรื่องมีอยู่ว่าหญิงสาวนางหนึ่งขัดใจพ่อแต่งงานกับหนุ่มในหมู่บ้าน ไม่นานชายหนุ่มก็ออกลาย ทิ้งเธอและลูกน้อยไปอยู่กินกับสาวคนใหม่ เมื่อสามีตีจาก เธอและลูกน้อยก็ตกที่นั่งลำบาก แม่ของเธอก็บอกกับลูกสาวว่าพ่อของลูกมักจะออกไปเดินเล่นในช่วงหกโมงเย็น พาหลานมากินข้าวที่บ้านแม่นะลูก หญิงสาวจึงมักพาลูกชายกลับมาบ้านแม่ ช่วงที่พ่อออกไปเดินเล่นอยู่เสมอ อยู่มาวันหนึ่ง หลังจากที่พาลูกมากินข้าวตอนขากลับฝนเกิดตกพ่อลูกเผชิญหน้ากันกลางทาง เธอรู้สึกอับอายพ่อเป็นอย่างยิ่ง มองหน้าพ่อแล้วก็ร้องไห้ ทันใดนั้นผู้เป็นพ่อก็กล่าวว่าเด็กโง่ วันหลังจะพาลูกกลับมากินข้าว ก็ไม่ต้องแอบแอบซ่อนซ่อนล่ะ ดูสิ เพราะแกพ่อต้องออกมาเดินเล่นทุกวันเลย เธอฟังเสร็จก็โผเข้ากอดพ่ออย่างแน่นเลยทีเดียว แน่นอนว่าพ่อแม่เจ็บที่สุดก็เรื่องของลูก พ่อแม่ดีใจที่สุดก็เรื่องของลูก พ่อแม่เหนื่อยที่สุดก็เพราะลูก พ่อแม่กังวลเป็นห่วงที่สุดก็เรื่องลูก พ่อแม่น้ำตาตกในก็เรื่องลูก ในสมองของพ่อแม่ก็มีแต่เรื่องของลูก ชีวิตคนที่ได้เป็นพ่อเป็นแม่คน ก็จะมีแต่คำว่าลูกและลูกเท่านั้น แล้วคนเป็นลูกล่ะ เคยรู้ไหมว่าชีวิตชายหญิงคู่หนึ่ง ซึ่งมีแต่รักแท้ให้ตลอดชีวิตลูกๆนั้น เคยนั่งคิดกันบ้างไหมว่าเราให้อะไรหรือตอบแทนความรักของคนทั้งสองคน หรือคนใดคนหนึ่งนั้นได้เท่ากับครึ่งหนึ่งที่เราได้จากเขาหรือเปล่า ในความเป็นพ่อเป็นแม่ ไม่เคยเห็นว่าพ่อแม่คนไหนไม่รักไม่คิดถึงลูก แต่การแสดงออกที่แตกต่างกันไปตามความคิด แต่ท้ายที่สุดแล้วก็มีจุดหมายเดียวกัน คือรักลูก ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นพระฆราวาสเทพ แม้แต่อสูรและต้นไม้บางชนิดยังให้อาหารแก่ลูกจนต้นตาย